วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง TikTok นะฮะอาจารย์ ผมเห็นอาจารย์ active ใน Facebook แล้วอาจารย์เล่น TikTok ไหมฮะ
เล่นครับ
อ๋อเล่นด้วยโอ้โห
เพิ่งเล่นเมื่อต้นเดือนมกราปีนี้เองนะครับประมาณสัก
อืม
ครับ
2 เดือน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
คือตลาดมันไป TikTok หมดแล้วครับตอนนี้ด็อกเตอร์เล่น
อ่า
Facebook คุณลิซ่าเล่น TikTok ไหมTikTok ไหมไม่ใช่ TikTok
<laughs> เล่นบ้างค่ะเล่นบ้างถ้าหากมีเวลา
คือเราไม่ค่อยเห็นในการคนที่มาวิวใน Facebook เป็นแสนเป็นล้าน
อืม
แต่เราจะเห็นใน TikTok
ค่ะ
อืม
เป็นหมื่น นะ มันมีคลิปภาษาใต้ผมมาคนดูเกือบ 200,000 นะ
โอ้
อืม
ครับโอ้โห
เพราะใน Facebook ผมว่ายากมากนะครับ
อ่า
ในซีกโลกหนึ่งเนี่ยนะฮะ TikTok มีความสำคัญ เพราะ TikTok สร้างรายได้นะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ
ครับ
เป็นคนทำให้คนมีตังค์มากขึ้นให้มีคนมีงานทำแต่อีกซีกโลกหนึ่งบอกว่า TikTok เนี่ยอันตราย นะฮะแล้วก็ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุดในขณะนี้
ครับ
คำว่ามาแรงที่สุดในขณะนี้นี่หมายความว่าอย่างไงหมายความว่าการดาวน์โหลดนะฮะคุณลิซ่าด็อกเตอร์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ การดาวน์โหลดถ้าเราให้เป็น 100% เนี่ย นะ Market Share ของการดาวน์โหลดของ TikTok นี่ขณะนี้นะครับ 30% ซึ่งสูงที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์ม
ครับ
TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุด คุณลิซ่าเล่น TikTok คุณลิซ่าเป็น1ใน 60% ของคนที่เล่น TikTok ก็คือ 60% ของคนที่เล่น TikTok เนี่ยเป็นผู้หญิง
ค่ะ
อ่าครับ
นะฮะคนที่อายุ ต่ำกว่า30ปี นะประมาณ 40% เนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะที่เล่น TikTok นะ 40% เนี่ยนะฮะคนอายุต่ำกว่า30ปี 40% ของคนอายุต่ำกว่า30ปีจะเล่น TikTok ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เพราะนั้นคนส่วนใหญ่ก็คืออายุต่ำกว่า30ปีที่เล่น TikTok นะความร้อนแรงของTikTok
อือหือ
เนี่ยอย่างที่ไปพูดไปแล้วนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของการโหลดเนี่ยมากที่สุดนะ TikTok เนี่ยขณะนี้มีคน ใช้อยู่นะ user 1.5 พันล้านคน
อืม
เยอะมากนะฮะ แต่ว่าการดาวน์โหลดเนี่ยโอเคมากที่สุดแต่ว่าคนที่ใช้เนี่ย TikTok มันไม่ใช่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะฮะ
ครับ
เบอร์หนึ่งในการคนที่ใช้เนี่ยเป็น Facebook
ค่ะ
2.9 พันล้านคน YouTube เป็นอันดับ2และก็ TikTok 1.5 พันล้านคน เป็นอันดับ3ซึ่งมาแรงมากขนาดนี้จากเขาเปิดตัวมาประมาณสัก 6-7 ปีเองนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะประมาณสักปี2012อ่ะเอ้ยขออภัย2016นะตอนนั้นในคนใช้ในประเทศจีนส่วนใหญ่เป็นในประเทศจีนนะประมาณ 100 ล้านคน
ครับ
นะขณะนี้ 1.5 พันล้านคนเล่น TikTok ในมากกว่า150ประเทศทั่วโลก
คือเขาโตเร็วมากอืม
นะฮะ โตเร็วมากนะฮะประเทศที่มีคนใช้ TikTok มากที่สุดขณะนี้ก็เป็นสหรัฐอเมริกา ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอาเซียนของเราเนี่ยนะครับอินโดนีเซีย
ติด
บราซิล อามา
top 5แน่นอนฮะ
อินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์ไทยนะฮะไล่เรียงกันไปนะฮะแต่ประเทศที่มีคนเล่นมากสุดขนาดนี้สหรัฐอเมริกา140ล้านคน ประเทศไทยน่าจะประมาณสัก40ล้านคน ประชากรไทยก็เกือบ70ล้านคน40เกือบครึ่งนะ เกินครึ่งแล้วใช่ไหมเกินครึ่งในคนไทยมาเล่น TikTok
ค่ะ
40ล้านคนนะครับถือว่าเยอะมาก นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีคนเยอะใช้เยอะเนี่ยนะครับมาแรงมาเร็วเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่า มีอยู่ประมาณสัก7ประเทศที่แบน TikTok ด้วยเหตุผลที่สัก2เหตุผลในการแบน นะเหตุผลหนึ่งเรื่องของความมั่นคง national security นะแล้วก็เรื่องของ
อือฮึ
private data นะข้อมูลส่วนตัวนะอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของเหตุผลก็คือเรื่องของศีลธรรม
ครับ อืม
นะเพราะมันมีภาพใน TikTok ที่เผยแพร่มันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับหลายประเทศเหมือนกันนะประเทศที่แบนขนาดนี้ก็จะเป็น สหภาพยุโรปนะครับนะแต่ว่าเขายังไม่เป็น national ban นะไม่ใช่ยังไม่เป็นทั้งประเทศแบนนะฮะ
ด้วย ครับ
นะ ก็ ในยุโรปเนี่ย เฉพาะในคณะกรรมการของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะในคณะกรรมการของยุโรปแบนอยู่ นะครับเข้าใจว่าน่าจะมีเรื่องของกฎหมาย สิทธินะฮะที่มีอยู่คุมอยู่อ่ะเลยแบนไม่ทั้งหมดนะครับประเทศล่าสุดนะเมื่อวานนี้ก็เป็นประเทศอังกฤษที่แบน TikTok
ครับ
แต่ว่าก็จะเป็นแบนเฉพาะในหน่วยงานราชการในรัฐมนตรีนะครับห้ามใช้แอปพลิเคชัน TikTok นะฮะอินเดียแคนาดาอัฟกานิสถานอินโดนีเซียบังกลาเทศอัฟกานิสถานในเอเชียใต้เนี่ยอัฟกานิสถานในอินเดียในบังกลาเทศเนี่ยด้วยเหตุผลของศีลธรรม นะฮะ
อืม
แคนาดา สหรัฐอเมริกานะครับยุโรปอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติ ข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวก็คือว่าในข้อมูลที่เราจริงๆมันก็ เราคีย์ข้อมูลเนี่ยด็อกเตอร์เล่น Facebook เราก็คีย์ข้อมูลส่วนตัวเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐก็คงเก็บเหมือนกัน
อือฮึ
ครับ
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะแต่ว่าผมก็ แต่เดี๋ยวต้องมาเฉลยนะฮะว่าทำไมเขาถึงมองอย่างนั้นนะทำไมสหรัฐอังกฤษยุโรปแคนาดาถึงมองว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันถูกรั่วไหลไป เจ้าของบริษัทก็คือ ByteDance
ครับ
นะฮะ ByteDance นะครับไม่ใช่ไบเดนนะฮะ ByteDance แล้วก็ไปที่สำคัญก็คือไปสู่รัฐบาลจีนได้อย่างไรนะครับเพราะ
ฮะ
สหรัฐเนี่ย story ของสหรัฐผมใช้คำว่าสหรัฐแบน TikTok story ของสหรัฐเนี่ยTikTok เข้ามาในสหรัฐในปี 2018 TikTok ตั้งมา 2016 นะฮะ 2017 รัฐบาลจีนก็ออกกฎหมายอันหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นChina Intelligence Law 2017 นะซึ่งบอกว่า องค์กรทุกองค์กรที่อยู่ในประเทศจีนซึ่งก็ทุกส่วนนั่นแหละนะจะต้องช่วยสนับสนุนช่วยเหลือส่งข้อมูลเนี่ยนะครับให้กับรัฐบาลจีนอันนี้อยู่ในมาตรา 7 ของกฎหมายฉบับนี้ 2016 ตั้ง 2017 ออกกฎหมายนะ 2018 ก็เข้าไปที่สหรัฐอเมริกา TikTok เข้าไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ มันทำให้เลยกลายเป็นประเด็นตั้งแต่สมัยท่านประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ เรื่องของเรื่องมันก็คือว่า มันมีสถาบันวิจัยสถาบันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกา สถาบันวิจัยหนึ่งของสหรัฐอเมริกาชื่อว่า Peterson Institute นะฮะ for International Economics นะ พบว่าเขาไปทำ research แล้วก็พบว่า TikTok สามารถส่งข้อมูลกลับไปยังประเทศเจ้าของได้
อือฮึ
อืม
นะก็คือจีน และสามารถส่งข้อมูลกลับไปที่ เจ้าของบริษัทก็คือ ByteDance อันนี้เป็น Research House นะฮะที่เขาพบมานะพอเข้าไปประเทศสหรัฐปีเตอร์สันเนี่ยนะครับสถาบันปีเตอร์สันเนี่ยเขาไปพบ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ส่งไปที่ สมาชิกวุฒิสภาให้มีการตรวจสอบ เรื่องนี้ว่าเป็นจริงหรือไม่สมาชิกวุฒิสภา เดโม ริพับลิกัน2ท่านแล้วก็เดโมแครต1ท่าน
ค่ะ
นะ ก็เลยส่งเรื่องไปให้ ประธานาธิบดีทรัมป์ ประธานาธิบดีทรัมป์ ก็เห็นชอบด้วยเลยออกกฎเลยออกคำสั่งผู้บริหารนะฮะ Executive Order มาว่า TikTok คือภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกา โดยใช้อ้างกฎหมาย International Emergency Economics Law นะฮะอ้างเรื่องของ Emergency Law อ้างเรื่องกฎหมายทางการค้า3ฉบับ นะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นภัยคุกคามด้านการค้าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงและจะต้องจัดการ อย่างเร่งด่วนท่านประธานาธิบดีทรัมป์เลยออกคำสั่งผู้บริหารออกมาด้วยผลหนึ่ง TikTok เนี่ยเป็นผู้รวบรวมข้อมูล ประวัติการท่องเว็บ การค้นหาก็คือข้อมูลที่เราทำอะไรบนโลกออนไลน์เนี่ย TikTok รู้หมด
อือฮึ
นะ แล้วก็ มีเพื่อเป็นการแบล็กเมย์ด้วยนะและก็จะเป็นการโจรกรรมข้อมูลของสหรัฐอเมริกา
อืม
จารกรรมข้อมูลขององค์กรในสหรัฐอเมริกาก็คือทุกภาคส่วนในสหรัฐอเมริกา นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีการเซ็นเซอร์เนื้อหา บางเนื้อหาเช่นการประท้วงในฮ่องกงก็มีการเซ็นเซอร์นะฮะการปฏิบัติต่อชาวอุยกูร์ นะครับที่มีประเด็นอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่มขืนหรือการใช้แรงงานในมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียงนะครับแล้วก็มีการ บิดเบือนข้อมูลที่ ที่เป็นประโยชน์กับประเทศจีน ข้อมูลนั้นก็คือเมื่อกี้ดร.เจตก็บอกว่าทฤษฎีสมคบคิดอันนี้ก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดเรื่องของ โควิด
อือฮึ
นะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นตอของโควิด
ครับ
นะกล่าวหากันอีกฝ่ายก็กล่าวหาจีนจีนก็บอก อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำนะครับเพราะฉะนั้นท่านประธานาธิบดีทรัมป์เลยออกคำสั่งผู้บริหารออกมานะครับและในช่วงของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะออกกฎหมายมาโดยเฉพาะ แต่ก็หมดวาระของท่านเสียก่อน นะหมดวาระของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยก่อนนะ เลยกฎหมายนั้นยังค้างอยู่แต่ว่าบางส่วนของกฎหมาย ที่อยู่ในสมัยประธานาธิบดีทรัมป์นั้นมาอยู่ใน กฎหมายในของท่านสมัยประธานาธิบดีไบเดนอยู่ขณะนี้นะครับผม พอเราเข้ามายุคของประธานาธิบดีไบเดน นะครับ ยังไม่ได้ลดลาวาศอกเรื่องของ TikTok เลยนะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับ สหรัฐก็บอกว่าถ้าคุณไม่อยากจะให้ถูกแบนในสหรัฐอเมริกา คุณต้องขายหุ้นทั้งหมด
เออใครจะทำ
อเมริกา
ฮะ
ทีนี้ทางนู้นก็บอกว่าทางเจ้าของ บริษัทก็บอกว่าเฮ้ย
ไบแดนซ์ฮะ
ByteDance ก็บอกว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาในสิ่งที่คุณกล่าวหานะเพราะคุณกล่าวหาว่า
อือฮึ
มันจะส่งข้อมูลไปที่ ByteDance มันจะส่งข้อมูลไปที่ประเทศจีนคุณซื้อหุ้นเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ <laughs> แต่กรณีซื้อหุ้นแบบนี้นะครับก็ยังไม่มีการยืนยันจาก รัฐบาลสหรัฐนะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่ามันเป็นข่าวที่ออกมาใน WSJ ก็คือ Wall Street Journal อยู่นะครับนะอย่างไรก็ตามครับพอในยุคของท่านประธานาธิบดีไบเดนนะครับก็ยังไม่ได้ลดลาวาศอกเรื่องของการจัดการกับ TikTok เลยนะครับมีการออกกฎหมายล่าสุดที่เรียกว่า สั้นๆว่ากฎหมาย restrict ก็คือแปลว่า ควบคุมเข้มงวด ยับยั้งกำจัดวงอะไรประมาณนี้นะครับที่
อือฮึ
กฎหมายมันเป็นตัวย่อนะฮะซึ่งกำลังอยู่ในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐในกฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะให้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้กับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐอเมริกานะฮะจัดการกับTikTok อย่างชัดเจนนะครับและก็เป็นการจะต้องให้ความรู้กับ
ครับ
สาธารณชนด้วยว่า TikTok เป็นเช่นไรนะครับงั้นก็ดูต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืมครับอาจารย์เดี๋ยวไปพักก่อนสักนิดนึงครับอาจารย์มันกำลังเครื่องติดเลยนะแต่ว่าขอพักก่อนนิดนึงนะว่าเอ๊ะแล้วมันจะส่งผลกระทบนะต่อประชาชนทั่วไปยังไงนะฮะแล้วก็แล้ว
ผมไปต่อนะครับ
TikTok เองได้รับผลกระทบยังไงเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
กลับมาติดตามกันต่อนะคะเรื่องของสหรัฐแบน TikTok นะคะอยู่กับนายหัวอัดแล้วก็อาจารย์เจตและลิซ่าค่ะ
ครับ ครับคุณลิซ่าครับดร.ครับผมก่อนจะไปตอบคำถามดร.เจตที่โปรยไว้ในเบรกแรกก็คือว่า
ค่ะ
สรุปก็คือว่าในหัวข้อของการพูดคุยวันนี้สหรัฐแบน TikTok ใน มุมมองของนายหัวอัดมองยังไงครับเรื่องนี้เหตุผลทำไมเขาถึงแบนข้อที่หนึ่งนะครับหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาเหตุผลว่าต้องการที่จะป้องกันข้อมูล ของเขาและความมั่นคงแห่งชาติของประเทศเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
ในการป้องกันข้อมูลเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องก่อนนั้นนี้ถ้าเราจำได้ว่า สหรัฐแบนหัวเว่ยอุปกรณ์หัวเว่ย ZTE และอุปกรณ์เทคโนโลยีอื่นๆของบริษัทจีนอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะที่มันส่งผลทำให้ TikTok ต้องแบนไปด้วยเพราะเป็นกลุ่มหมวดในเทคโนโลยีเหมือนกัน อันที่สองครับอันนั้นเป็นข้อแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์นะ 5G ที่ไปเกี่ยวข้องหัวเว่ย ZTE ที่ว่า อันที่สองก็คือว่าเรื่องของ national security ความมั่นคง ของแห่งชาติซึ่งสหรัฐอเมริกาเราไม่ได้มองถึงเซนส์ของคำว่าความมั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องของการทหารนะฮะเป็นเรื่องของความมั่นคงในทุกมิติคำว่า national security ในความหมายของสหรัฐอเมริกานะซึ่งก็คือ TikTok นะอันที่สามท่านผู้ฟังที่เคารพดร.เจตที่รักครับ คุณลิซ่าครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจอันที่สามก็คือว่า สหรัฐ กำลัง สู้ไม่ใช่กำลังสู้ต้องใช้คำว่าเทคโนโลยีจีน แซงหน้าสหรัฐไปแล้ว
อือฮึ
หรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าสหรัฐกลัวหรือเปล่า สหรัฐกำลังแพ้เทคโนโลยีของประเทศจีน
อือฮึ
นะครับนี่เป็น study ล่าสุด นะฮะที่ออกมานะว่าจีนแซงหน้าเทคโนโลยีของประเทศสหรัฐไปแล้วเขาวัดยังไงครับตรงนี้ ซึ่งถ้าเราจำได้ในข้อที่3นี่นะครับจีนแซงหน้าเทคโนโลยีของสหรัฐไปแล้วได้หลายๆมิติถ้าเราจำได้สหรัฐจะไม่ชอบคำว่า Made in China 2025 นั่นคือจีนกำลังเป็นเข้าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในทุกมิติโดยเฉพาะยิ่งด้านเทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้น study ที่ออกมาล่าสุดเมื่อเดือนมาร์ชก็คือเดือนมีนาปีนี้บอกว่าจีนแซงหน้าเทคโนโลยีสหรัฐในหลายๆมิติ ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปแล้ว
อืม
นะล่าสุดเลยนะฮะเขาวัดยังไงฮะ มันมีอยู่44เรื่องเทคโนโลยี ที่เขาไป study และเปรียบเทียบระหว่างสหรัฐกับประเทศจีน44 44เทคโนโลยีนะครับพบว่า ประเทศจีนแซงหน้าสหรัฐ37เทคโนโลยี สหรัฐ เหนือกว่าประเทศจีนเพียง7เทคโนโลยีเท่านั้นเองมีอะไรบ้างครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของทุกมิติของโลกเลย เช่น เทคโนโลยีด้านวัสดุขั้นสูงนะครับซึ่งมีอยู่12เรื่องนะฮะ พบว่าจีนแซงหน้าสหรัฐทุกเรื่องเลย เทคโนโลยี AI นะฮะ10 เรื่อง
อือฮึ
จีนแซงหน้าจีนเหนือสหรัฐไป7เรื่อง
อืม
สหรัฐเหนือจีน3เทคโนโลยีด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม8เรื่องจีนแซงทั้งหมด เทคโนโลยีด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมประเทศจีนแซงหน้าสหรัฐทั้งหมด ควอนตัมซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับ4เรื่องจีนเหนือกว่าสหรัฐ3เรื่องอีก1เรื่องไว้ให้สหรัฐอเมริกาไบโอเทคโนโลยีโอ้โหเข้าไปอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมมาก3เรื่องนะฮะเทคโนโลยีด้านไบโอเทคโนโลยีใน3เรื่องจีนเหนือ สหรัฐไป2เรื่องเนี่ยปล่อยให้สหรัฐเหนือจีนเรื่องเดียวนะฮะระบบเซ็นเซอร์ระบบติดตาม navigator นะฮะ1เรื่อง จีนแซงหน้าสหรัฐ เรื่องของอวกาศเทคโนโลยีด้านอวกาศเทคโนโลยีด้านการขนส่งเทคโนโลยีเรื่อง robot 6เรื่อง จีนแซงหน้าสหรัฐ3 เรื่อง
ครับ
เพราะนั้นอาจจะเป็น3เหตุผลที่สหรัฐ ไม่ค่อย happy กับ TikTok และเทคโนโลยีของประเทศจีนสักเท่าไหร่
อือฮึ
อืม
ตอบคำถามดร.เจตเมื่อกี้ว่าดร.เจตบอกว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เนี่ยนะครับเรื่อง TikTok เรื่องเทคโนโลยี war นะฮะเป็นหนึ่งเรื่องที่เขา battle กันขณะนี้คำใคร battle สหรัฐกับประเทศจีน
ค่ะ
วันนี้ถ้าเราติดตามเนี่ยมีความไม่แน่นอนในโลกใบนี้เยอะมาก นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ผมกำลังพูดถึงขณะนี้ นะเรื่องของ geopolitical tension เข้าใจว่าทั้งสองท่านดร.เจตแล้วก็
ครับ
คุณลิซ่าคงพูดไปแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ขณะนี้เราเห็นภาพของการรวมกลุ่มมากขึ้นเลยนะ
หลายจุดเลย ครับ ฮะ
ดร.เจตญี่ปุ่นต้อนรับผู้นำญี่ปุ่นต้อนรับผู้นำเกาหลี
ครับออสเตรเลีย
นะ
UK ออคุสอย่างนี้ฮะ
AUKUS Quad นะครับมันเป็นกลุ่มก้อนหมดเลยนะ
ครับ
จีนนะเป็นผู้ mediator นะฮะเป็นผู้ร่วมเจรจาหรือเป็นตัวเชื่อมระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเราเห็นมันเป็นกลุ่มก้อนมากเลยมันภาพมันชัดมากขึ้นซึ่งภาพมันชัดขึ้นนะฮะ political tension เนี่ยมันจะส่งผลไปเรื่องมิติหลากๆเรื่องเศรษฐกิจสังคมนะอันนี้หนึ่งเรื่องเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่เทคโนโลยีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ขณะนี้นะเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ
แรงมากครับ
สงครามรัสเซียยูเครนเรื่องที่สี่กำลังมาเลยนะฮะใช่ไหมเรื่องของ financial sector
ค่ะ
ครับ
งั้นวันนี้เราจะเห็นว่าโลกบนนี้เนี่ยมันมีความหลากหลายและความเสี่ยงที่จะกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของทั่วโลกเลยนะเรื่องเทคโนโลยีที่ผมพูดถึงวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันว่ามันส่งผลกระทบต่อหลากหลายมิติมากโลกซีกหนึ่งกำลังให้ชอบ TikTok อีกโลกซีกหนึ่งเขาบอกเขาไม่ชอบ TikTok และเมื่อไหร่ที่ สหรัฐอเมริกาฝั่งยุโรปนะสหรัฐอเมริกาออกกฎหมายเนี่ยนั่นคือก็แบนทั้งหมดเลยนะ
อือฮึ
แบนห้ามใช้ TikTok ในขณะที่ประเทศไทย เราสร้างอินฟลูเอนเซอร์สร้างคนให้มีตังค์มากขึ้นจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะเป็นเจ้าของออนไลน์เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของเงินรวยขึ้นนะฮะบางคนดังก็ถึงขั้นไปลงเป็นสสได้เลยนะครับขนาด
อืม
ไปเป็นไม่ใช่เป็นสสเป็นผู้สมัครสสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจาก no name เลยนะฮะจาก no name เลยนะด้วย
ครับ
TikTok นี่แหละฮะ
อือฮึ
เพราะนั้นเราเห็นว่าอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยให้ความสำคัญ TikTok แต่อีกซีกโลกหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะและความมั่นคงในมิติอื่นๆอีกมากเลยครับดร.ครับ
อืมนะฟังดูแล้วก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฮะทีนี้อาจารย์ครับแล้วอย่างคนทั่วไปเราท่านๆเนี่ยครับคุณผู้ฟังหลายๆคนที่อาจจะใช้ TikTok อยู่นะครับอาจจะเป็นดาว TikTok หรือว่าแค่ดู TikTok มาดูอาจารย์อัดเนี่ยนะครับ เราต้องระมัดระวังไงบ้างไหมหรือว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเราบ้างไหมครับ
เราในแง่ระดับประเทศไม่มีใครมาบอกว่าเราต้องระวังอะไรแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเรากังวลตามที่สหรัฐกล่าวหาว่ามันเรื่องของ privacy
ค่ะ
ถูกละเมิดถูกสามารถส่งไปที่ประเทศจีนได้ ตรงนี้จริงไหม ก็อาจจะจริงเพราะด้วยกฎหมายที่ผมพูดในเบรกแรกแล้ว ผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมสำหรับกฎตรงนี้ด้วยนะก็คือหมายความว่า
ครับ
ผมเคยคุยกับผู้ประกอบการจีนนะที่เขาทำ cross border เขาบอกสินค้าทุกชิ้นที่เข้าออกประเทศจีนเนี่ย หน่วยงานจีนรู้หมดทุกชิ้นด้วยนะ
อืม
รู้ไม่ใช่รู้จากเป็น physical นะฮะรู้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สหรัฐพูดถึงเนี่ยมันแน่นอนมันไปตรงแน่ๆตามกฎหมายของประเทศจีนที่ว่านะครับแต่ตัว TikTok เองก็บอกพยายามจะแก้ปัญหานะฮะเขาพยายามที่จะย้ายเซิร์ฟเวอร์ ในของเอเชียในอาเซียนนะฮะเขาพยายามใช้ย้ายเซิร์ฟเวอร์จากที่อยู่ในประเทศจีนมาอยู่ในสิงคโปร์นะครับ
อืมเพื่อความ
นี่ความตั้งใจของเขานะ
มั่นใจความโปร่งใสครับ
ครับผมในสหรัฐอเมริกาเขาย้ายข้อมูลนะฮะนะไปอยู่ใน Oracle นะ
อืม
ซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกานะในยุโรปเนี่ยนะครับเขาย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่ที่นอร์เวย์และไอร์แลนด์เมื่อกี้ดร.เจตพูดไอร์แลนด์นะฮะที่เขาเรียกว่า
ครับ
Project Clover
อืม
เพราะฉะนั้นความตั้งใจของเขาก็พยายามที่บอกเพื่อจะลดข้อกล่าวหาที่ถูกอ้างอยู่เมื่อกี้นะครับสำหรับเราเองไม่มีใครมาบอก
อืม
แต่ผมคิดว่าเอ๊ะ ผมก็เล่น Facebook ผมก็คีย์ข้อมูลส่วนตัวเข้าไปใน Facebook อ้าว
อือฮึ
แล้วมันไม่ไปเหรอ
สหรัฐก็รู้ข้อมูลผมเหมือนกันนี่
ฮะ เออแล้วมันไม่ไปเหรอเออใช่ไหม
รู้ไม่ไปอ่ะ
ครับ
ผมก็คีย์นะครับใน TikTok อ๋อคุณก็รู้เหมือนกันก็ทั้งสองฝั่งรู้เหมือนกันแต่จีนก็ไม่ได้มากล่าวหาสหรัฐเอ้ยคุณเหมือนแต่ต้องบอกรวมรับนี้ว่า
อ่า
ในจีนเนี่ยเขาห้ามใช้ Facebook ถูกป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าถูกถูกถูกครับ Facebook Google
อันนี้มันแบนไปเลยไง
อ่าของทางสหรัฐเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเพราะเขาก็มีเวอร์ชันของเขาอีหรือแม้กระทั่ง TikTok เองครับอาจารย์เขาก็มีเวอร์ชันของเขานะที่ไม่ใช่ TikTok ที่ใช้กันแบบทั่วโลกนี้นะเพราะว่าผมมีลูกศิษย์ปริญญาโทที่ทำวิทยานิพนธ์เรื่องเนี้ยเป็นคนจีนแล้วเขาบอกเลยว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขาจะเรียกว่าโต่วยินมันจะไม่เหมือน
ตัวจริง
มันจะคนละแบบคือมันตัดขาดจากกันนะอาจารย์ดังนั้นเนี่ยคือทางฝั่งของจีนเองเขาก็สร้าง
อือฮึ
ระบบนิเวศของเขาเองที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้างนอกเหมือนกันดังนั้นมันก็พอๆกันแหละอาจารย์นะถ้าสรุปนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะอาจารย์ครับ
Google ก็ใช้ไม่ได้นะที่จีนถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันก็มันแล้วแต่กันกันยังไงอ่ะจะกันกันยังไงอ่ะตามสไตล์แล้วแต่ตามสไตล์ท่านเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับ นะก็มุด VPN ออกมา ครับ ครับโอเคครับอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับก็เป็นเรื่องจริงๆใกล้ตัวเรานะครับ TikTok ว่าหลายๆคนก็ใช้กันอยู่แต่ว่ามันทำให้เห็นว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเหมือนโลกคนละใบกันเลยเนาะนะครับ
ใช่
วันนี้
ใช่
ใช่ใช่
ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับดรครับบุริซ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ครับสวัสดีครับผม